วันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายแบบฝึกหน้าที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนได้ฟังนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 2 3 และ 4 ไปแล้วนะคะ ซึ่งหน้าที่ 4 เนี่ยเป็นเกมซูโดกุนะคะ บางคนก็พอจะทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่นักเรียนส่งงานมาครูก็ชื่นใจแล้วนะคะ ซึ่งโซโดกุหน้า 4 เนี่ยคุณครูได้ถ่ายภาพเฉลยลงไปให้แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูแบบฝึกหน้า 5 เขาให้ไขรหัสของกุญแจค่ะ เพื่อจะเปิดตู้นี้นะคะ เราก็มาช่วยกันคิดว่า รหัสกุญแจเนี้ยน่าจะเป็นอะไรนะคะ เขาก็มีเงื่อนไขมาให้เรา เขาบอกว่า แถวที่ 1นะคะ แถวนี้ 543 นะคะ มีตัวเลข 1 ตัวถูกต้อง และอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เรายังไม่ได้อะไรจากคำถามข้อนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูบรรทัดถัดมา 451 เขาบอกว่า มีตัวเลข 1 ตัวถูกต้อง แต่ตำแหน่งไม่ถูกต้อง เราก็ขึ้นไปดู เฮ้ย เลข 2 ตัวนี้มันเหมือนกัน มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งถูกแน่ๆเลยนะคะ แอบวงไว้ก่อน อาจจะเป็น 2 ตัวนี้แหละนะคะ แอบวงไว้ มาดูแถวที่ 3 314 ตัวเลขทั้ง 3 ตัวไม่ได้อยู่ในรหัสของกุญแจ ดังนั้นเลข 3 ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในรหัสของกุญแจแน่นอน อ้าว เราก็ตัดทิ้งได้เลย บรรทัดไหนที่มี 314 ตัดทิ้งได้เลยค่ะ 3 ไม่ใช่แน่ๆ 1 ไม่ใช่แน่ๆ 4 ไม่ใช่แน่ๆนะคะ เห็นไหมคะ เราตัดช้อยออกไปได้เยอะเลยนะคะ ดังนั้นรหัสของกุญแจเป็นเลขอะไรแน่ๆเลยเนี่ย รหัสของกุญแจต้องเป็นเลขอะไรแน่ๆเลย เลข 2 เลข 5 เลข 6 แต่ตัวไหนจะอยู่ตำแหน่งไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ มาช่วยกันดูต่อไป คราวนี้นักเรียนขึ้นไปดูประโยคแรกค่ะ เขาบอกว่า มีตัวเลข 1 ตัวถูกต้องและ อยู่ในตำแหน่งที่ ถูกต้อง ตัวเลขตัวนั้นก็คืออะไรนั่นเอง 5 นั่นเองนะคะ แสดงว่ารหัสกุญแจตัวที่ 1 แน่ๆละต้องเป็นเลข 5 เข้าใจไหมเอ่ยนะคะ รหัสตัวต่อไป เรามาดูบรรทัดนี้เลยเขาบอกว่ามีตัวเลข2ตัวถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่งทั้งคู่ ก็คือเลข2เลข5เนี่ยอยู่ถูกละแต่ตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ยมันไม่ถูกนะคะ ซึ่งเราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเลข2จะต้องไปอยู่ตรงไหนนะคะ ดังนั้นเรามาดูบรรทัดต่อไปเขาบอกว่ามีตัวเลข1ตัวถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่ง มันมีเลข1ตัวถูกต้องแต่มันอยู่ผิดตำแหน่งนะคะ นั่นก็คือเลข6นั่นเองแต่เลข6มันอยู่ผิดตำแหน่ง มันอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ได้ มันก็ต้องมาอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนักเรียนก็ใส่อะไรไปเลย เลข6นะคะ ดังนั้นเลข2อยู่ตรงไหนแน่ๆเหลือตัวเดียวอยู่ตรงไหนแน่ๆคะ อยู่ตัวสุดท้ายนั่นเองนี่เราก็ได้คำตอบของกุญแจแล้วนะคะ พอเราได้คำตอบแล้วปุ๊บ เขาถามเราว่า คำตอบที่เราได้มา562เนี่ยเรามีวิธีการหาคำตอบยังไงนักเรียนก็ตอบไปเลยค่ะว่า อันแรกคือ1 1ก็คือ เลขอะไรคะ3 1 4ไม่ใช่รหัสของกุญแจแน่นอนนะคะ ตัวเลขที่น่าจะเป็น เลขที่น่าจะเป็น รหัส ของกุญแจ คือ5 2และ6นะคะ ต่อไป พิมพ์ต่อได้นักเรียนก็เขียนต่อได้เลยนะคะ วิธีขั้นที่2ของเราก็คือ ขั้นที่2ของเราก็คือโอ้ยปวดใจ คืออะไร มีตัวเลขตัวหนึ่งถูกต้อง ตามครูได้เลยนะคะ มีตัวเลข ตัวหนึ่ง ถูกต้อง และอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เลขนั้นก็คืออะไรนั่นเอง คือเลข5นะคะ รหัสตัวแรกที่เราได้มานะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่3นักเรียนก็ใส่ไปเลย จะเปลี่ยนสีก่อนนะ ขั้นตอนที่3นะคะ 3มีตัวเลข1ตัวถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่ง ดังนั้น เลขตัวถัดมา จึง คือ เลขอะไรนะ เลข6นะคะ ต่อไป4ทำไมชอบเป็นสีชมพูเหรอ มีตัวเลข2ตัวถูกต้อง แต่อยู่ผิดตำแหน่งทั้งคู่ ดังนั้น รหัสตัวถัดมา จึงมีแค่ เลขอะไรนะ เลข2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อสลับตำแหน่ง เลข2และ6ก็จะได้ รหัส ของกุญแจ คือ562นั่นเอง โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ครูเฉลยเสร็จไปแล้วนะคะ ก็นักเรียนดูคลิปนี้ครูหวังว่าน่าจะพอทำความเข้าใจได้บ้างนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็คงจะต้องเรียนแบบนี้ไปอีกยาวๆเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะทำงานส่งครูโดยการถ่ายรูป งานนะคะ ส่งให้คุณครูทาง ช่องทางไลน์ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝากนักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ออกไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ครูก็จะขอจบการอธิบายแบบฝึกหน้าที่ 5 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปและตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ